ใหม่เนี่ย
มาแล้วค่ะ ใครเล่นยูริชมพู
ก็มีคนหนึ่งที่หมู
ไม่ไหวมาแล้ว
ให้บันนี่เป็นรับหน้าที่เป็นคนหาของนะ
แจ็คกี้เบล
โอเค
อืม
วิมันตีโดนได้ไง
อืม
ได้หนูได้หนูพี่ทีนะคะ
บันนี่เปิดกล่องแดงก่อนก็ได้ หาของไว้เล่นก่อน เดี๋ยวพี่ช่วยเปิดกล่องทอง
อุ้ยทำไมวะ เยี่ยกลัวแต่มองหลังติดลุงอีกใจเลย
ตรงนี้พี่ต้ารับ ไปบ้านนี้ กันกับ
มันกระตุกนะเธอมัน
ตรงนี้มีนะพิธีนะ บันนี่เห็นที่เวลาพวกพี่มาร์กไว้ให้ปะ เห็นใช่ไหม
เห็น
ตาบ้านสี่เหลี่ยมเล่นได้นะ มีของ
เรียกมาไปโอ
อุ๊ย
ไม่ไหวนะ
เคจ้าเดี๋ยวเรียกไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวรอดักผีก่อน
ต้าพี่ต้าพี่ต้ามาตรงกลาง
ตาโดดลงมายัง
ตาตรงกลาง
โดดลงมาแล้ว
เบลหน้าเทาโอเค
พี่ต้าตรงกลาง ไม่ไหวจริง
อุ๊ยบ้านใหญ่ไม่มีใครมาเปิดประตูเลย ต้าเหมือนน้องไม่ค่อยมีประสบการณ์หรือเปล่าวะ
มีอยู่นะนางเล่นพอได้นะตะกี้
อ๋อ
เรานำเป็นเดอร์
โจมตีใส่ผีเดี๋ยวนะผีโดนใส่ผีเหลือ
ต้องตาเอโอเคจ้า ฝากน้องไบค์กดไลค์ด้วยนะ
ผีโดนใส่ผีโอ
ไอ้ต้าเป็นคนที่ฉันเห็นตอนยอดไลค์มากกูเป็นเฮียอะไรเหมือนกัน
มัน มีไม่ไหว นะ
หาของให้เพื่อนนะหาของให้เพื่อน
เออ
ไม่ไหวให้ต้าต้อง
ตายผี
วันนี้ไม่ได้แล้ว
บันนี้วิ่งมาทางนี้
แม่หนูไปข้างนอกก่อนนะโอเคค่ะ
วิ่งมุดมันวิ่ง วิ่งออกมาทางนี้
เรา
วิ่งออกมาทางนี้
มันกระตุกนะทุกคน
บันนี่ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
แมมนี่
ขึ้นข้างบนมันลง
อ่านแม่งสีเดียว
วันนี้ระวังตาย
มันโดดลงได้นะบันนี่
นี่แน่ โอ้
หนูไม่โดดลงอ่ะ
ดอกทอง ดอกทอง
นะคะแชทเราคุยได้
กันแตก
วิ่งตรงเอ้า
ตามใจนะ
อีบันนี่ย้อนกลับไปตรงนู้นเดี๋ยวฉันก็รอถ่ายอยู่
<laughs> วันนี้ วินจะกี้กับวินน้องต้องเล่น
ปิดประตู วิ่งหนีไป ไปเอา stamina วิ่งหนีไป โดนแทงแล้วหนึ่ง
โอ้ไซเวอร์เมืองทิพย์วีนเด็กแล้วน้องนะ เนี่ย
มาไล่ฉันละ ตอนนี้ ถอย ดอน เอาอีดอน
แจ็คกี้พูดช้าเกินไป
วิ่งมาเดี๋ยวพี่รอถ่ายรูป
เอานะแจ็คกี้เอานะแจ็คกี้เอานะเออเลิศ ปวดตาโว้ยเออ
ตามใคร
ไม่แน่ใจนะคะต้องตามหนู นะคะแจ็คกี้เขาอาจจะเมดอาจจะเข้ามาจริงๆนะน้องเมดอะ
อาไปหาใครวะ
แจ็คกี้อยากให้มันเข้ามาไหม
เข้ามาเพราะว่าเมดอยู่ในด่านนี้บันนี้หายาค่ะ
ใช่
เราเพิ่งได้พิธีเดียวเองจะบ้าตายรายวัน
<laughs> จะว่าตายแล้ว
ผีเฟดนะผีเฟด
<laughs> กูกับแจ็คกี้เนาะ
แต่น้ำมนต์ไม่รู้เป็นไร
กูจะบ้าตายรายวัน
หาไป
อีดอก
หาทูบไม่
ผีซัด
ไม่ได้ติดยันกับ
ต้า
ผีออกด้วย
น้ำมนต์
แล้วแจ็คกี้ว่าไง
พี่ว่าจะถ่ายรูปให้ วนมาอีกได้ไหมโอ้ยติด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 ผีติด
โหแต่อีกหน่อยหนึ่งก็ต้องวนมาที่เดิม
มีคนบอกฮาหนูได้อีดอก
ถ่ายรูปโดนนะ
เมดเหมาะกับแม่แจ็คกี้เหรอ
เดี๋ยวไม่ติด
เออนะ
หายาให้เจอหายาให้เจอ
โอ้
เอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ไหวแล้วว่ะของโปรดดอนเลย
น้ำวิ่งไม่ต้องเก็บไว้
อุ้ยนางมาไล่ฉันว่ะถอยถอยนะบันนี่ถอย โอ้ยอีบันนี่วิ่งมาหาผีอีกแล้ว
มอง
อย่าวีน้อง
ออก
เดี๋ยว
เจ๊อย่าวีน้องนะ
อุ้ยนางมีเกาะดำอีดอก
มี
โดนแล้วโดนแล้ว
เออวิ่งเด้งจริงนะเมดอ่ะน่าจะได้วิ่งเด้งจริงนะคะ
ดูนะ
อ้ายมันเอาแล้วมันเป็นแล้วอีดอก เกี่ยวกาดฉันแล้วพวกเธอรีบไปเซตพิธีบันนี่พิธีอยู่
ไม่มีทูบหรอก ไม่มีทูบหรอก
แจ็คกี้บอกฟังแย่อีกแล้ว
ว้าว
อีดอก หัวไม่น่ารอดอีดอก
เอา
พิธีเราช้ามาก
วันนี้ เมื่อกี้หนูก็หากล่องอยู่หาไม่เจอ กล่องวิธี
นี่หนูจูบอยู่ช่วยด้วย ไม่กินดิ
ฉันเสียแผลฟรีเพราะนางบันนี่นี่แหละ
เออกูจะบ้าตาย วันนี้
ตายแล้ว
วันนี้คิด
คิดแล้วหนึ่งเลยทั้งสองพิธีทีนะ
พี่กล่องวิธีไปไหนวะแจ็คกี้หนูหาไม่เจอเลยนะ
กล่องพิธีอยู่นี่อยู่ข้างบ้านใหญ่ พี่เมย์นี่อยู่ยันอยู่
เราอุ้ยหลอกโทษดำให้ว่ะแจ็คกี้เลิศ
เฮียอะไรฉันเฉยเลยทีเนี้ย ว้ายอย่าจิ้มฉันนะ
กลัว
อ้า อีไตเออ
กูต้องใช้กล่องน้อยอีดอกทอง
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อีไตเออ ผีไปนะ หลุดแล้วนะ
เออเห็นนะ มึงไม่รำคาญหวายดอนบ้างเหรออีดอก ไล่แต่กู
วิ่งมากระท่อม มาได้ไหม
เดี๋ยวเราวิ่งไปนะจ๊กี้นะ
โอเค มีไหว
ตามมาติดๆเลย
อยู่ชั้นบนเหรออยู่ชั้นบนเหรอ
สังกะสีสังกะสีข้างบนเลย
โอเคโอเค
เฮียโดนด้วย
อุ้ย
สวัสดีน้องต้าบ้าข้างจ้า
พี่รอถ่ายรูปข้างล่าง
จ้ากดไลค์นะ
ตาลงมามี stamina ข้างล่างลงมาบนบันไดอ่ะ
ฉี่เหอะอีสัตว์ แจ็คกี้แจ็คกี้หนูขอลงฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะแจ็คกี้นะหลังบ้านหลังบ้าน
อ๋อโอเคโอเค
หนูมาแล้ว มันตามมาแล้วหนึ่งสองสาม เลิศค่ะ เลิศมากคุณแม่ เอามาเลย อุ้ยเหี้ย กระแตกกูออกเลย น่าหีมาก
ขึ้นไปข้างบนผีขึ้นข้างบน มีโดดไหม
ไม่มีนะคะพอสอง
มีดูดด้วยนะ
พี่ช่วยไม่ได้เด้อ
ไม่เป็นไร ไม่เหลืออะไรแล้ว หัว
พี่เขาโกรธ
อ้าวหาย ผีหาย
น่าจะไปหายูริ
ไอ้กูบง สวดมันบทมั่ว ของวัดหลังค่ะ
ตาไปหายาปะเดี๋ยวพี่สวด
หาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย ฉีกอยู่
หายาเลยถ้าหลุดแล้ว
หนูหายากอยู่นะวิเรามีโอกาสชนะจะที่เราเล่นวิธีอ่ะ
ใช่
เกมพลิกค่ะกูบอกเลย
หนูต้องหายาให้เจอแค่นั้นแหละ
เกมพลิกอีปลาทอง อุ้ย ไม่เหลืออะไรนอกจากหำละ ตัวแล้วก็หำ
โอ๊ย
อุ้ยจะกี้ยาสองโดส
โอเคหน้าเทา
มึงไปโอ้ย ไปหาพิธีเซ็ตนะคะดอกทอง
อุ๊ยใครโดนจิ้มมาน่ะยูริตาย ผีไล่ฉัน
ไม่สิต้องกดไลค์สิน้องหมู
ต้าผีหลุดจากพี่แล้วนะ ชุบได้ไหม
โอเค ชุบหน่อย หนูน่าชุบได้มั้งไม่รู้ หนูชุบไปแล้ว
ผีไปเอาคนชุบ เดี๋ยวเพิ่งชุบก็ได้
กลัวค่ะกูมั่น โอเคชุบทันเลิศ
ชุบมันมาฆ่าสิ
ไอ้เหี้ยมึงเล่นมง เหี้ย เหี้ยจริงอุ้ยอุ้ยแจ็คกี้มันวิ่งเร็วมากเลยหนูก็จะตายทีเดียว แจ็คกี้สวดได้ไหมแจ็คกี้ออกก่อนแจ็คกี้ถ่ายดูหน่อยถ่ายดูหน่อยถ่ายดูสักที
โอเคโอเคนี่ไงพี่อยู่
ขึ้นไป
ตามัน
เดี๋ยวเอ้ย
มีโล่
<laughs>
มาเอาฉันแล้ว
ตาหล่อนยา
อ้าโดนตีฟรีเลยอีห่าเอ้ย
ประสาท เอาว่างก็คุยกับน้องมุกได้นะคะนางก็เหงาอยู่แหละใช่ไหมน้องมุก เรื่องจริงใช่ไหมบอกมาถึงนี้เลยนะ ส่วนมุกก็อีกดอกไม่มีใครสวนแล้วเนี่ย
ตรงนั้นเท่าไหร่แล้ว
เนี่ยกูตีไม่ กูไม่ออกหรอกไอ้สัตว์
ถ้าหายาก่อนเลยเดี๋ยวตายนะ
เจ๊กี้หาอะไรมาไล่หนู
เออ
หายาวสัน ตายแล้วตายแล้ว เจ๊กี้สวดได้เท่าไหร่อ่ะ
80
โอเคพี่จ๋อ
ตามมาเลย
โอ้ย15ก็เท่าพี่ดิโมก็เท่าฉันสิ เรียกนางมุกแล้วกันนะ เออนางมุกน้ำหนึ่งอีดอก อุ้ยเหยียบไม่กูโดน
ไปไหนแล้ววะ
8 เดือนหรอเหมือนกันเลยเต้าก็ยังไม่ครบ15นะ14ยังไม่เต็มเลย
เฮียมาไล่ฉันอีกแล้ว
ก็จะ15กันหมดเลยนี้ ถือว่าเท่ากันนะ แจ็คกี้หนูว่าหนูตายหาแน่ๆชุบขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอเคนะเทา
เหลือวิธีการเดียวใช่ไหมที่กี้หนูสอนให้
พิธีไกลเออเหลือพิธีไกลแต่พิธีกลางได้80เอง
อยากสวดให้นะแต่ไม่ตายวะ
ไปหายาก่อนไปหายาก่อน
หาอยู่หาอยู่ กูว่าแล้วอีฮา
หานี่สวดแตก
สวัสดีอุ้งอิงค่ะ เข้ามาฝากกดไลค์หนึ่งไลค์นะ
ต้าพี่มาช่วยแล้ว
นี่จ้า มึงเป็นอะไรกับตรงเนี้ยฮะเป็นอะไรกับรถนี่จอ
หนูมดตุ่มมาได้ไหมอ๋อไม่ได้ พี่ดักข้างนอกพี่รอข้างนอก ไป
Thank you แจ็คกี้ thank you มาก
หน้าเทานะหน้าเทานะ
ไหนวะน่ะ
โอ้อียูริ ผีไล่ยูริชมพู
มีทุกตู้พี่กูสิ
พี่โดนได้อีก2 ทีมั้ง
หาสารโกรธใครมาอีดอก แจ็คกี้หนูสาร5 ครั้งคิดดู
หนูไปไอ้นี่หนูไปเล่นตรงลงไปเล่นตรงบ้านสี่เหลี่ยมปะ
สวัสดีน้องบูมอินทาอีกครั้งค่ะฝากกดไลค์ stream ด้วยนะ
หนูไปหายาก่อนปะ
เดี๋ยวคนโตๆหาอยู่หาอยู่แจ็คกี้ จริงนะเพจนี้คนโตจริง เด็กๆก็เชิญติดตามต้าไหนฮะ
น้องต้า ต้ามาช่วยพี่สวดก่อนแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเคโอเค ถึงใช่ไหมเดี๋ยวช่วย
อุ้ย อุ้ยผีละผีมาผีมา
โอเคไปส่ง ผีไปหมด
อุ้ยบงบง
สู้ได้ไหม หนูสวดนะหนูสวดนะ
ไปมันกลับไปมันกลับไป
นี่ไงเค้กสับ
บ้านสี่เหลี่ยมแต่กล้องเหลืออีกตั้ง7 วิ
ไม่ตายยูริจะไปตรงนี้ก่อน
อุ๊ย
ผีตาม
ว้าย
ยูริส่วนยูริ
มันอาไป
อีก็น่ากลัวด้วยว่ะ
ผีอยู่หน้าประตูผีอยู่หน้าประตู อุ้ยโดนแล้วกูตายแน่
หนูสวดนะหนูสวดนะ
ผีไปพิธีผีไปพิธีผีไปพิธี
โอเคโอเคโอเคอุ้ยเจ๊อย่าวีนสิ
ยูริส่วน ส่วน
อีเจ๊ก็วีนใหญ่ละ
พี่ดอกมันกดดัน
อีเจ๊รู้จัก
ยูริจะตายยูริจะตาย
น่ะเหลืออีก 3 นาที
กดหีใช่ไหมแจ๊กกี้ หนูรู้แต่ว่าหนูไม่
<laughs>
เข้ามาสิไอสัตว์
ต้าเอายาไหมมาเอายามา
ไหนไหนหนูลงท่อไปนะ
บ้านสี่เหลี่ยมบ้านสี่เหลี่ยมใครตาย
ตายแล้ว โอเคกำลังไป หนูกำลังจะตายอุ้ยผีมาอุ้ยเหี้ยกูตายแน่ๆกูตายแล้ว อุ้ยฉีดนะ
หนูอยู่ไหน อยู่ไหน
ยูริอยู่
โอเคโอเคพี่ไปหาพี่ไปหา
อยู่นี่
เอานี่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 
ยูริ
เอาต้าเอานี่
พี่ตาหนียูริมันลากมาหา
อี อีดอกกูด่าเลยนะ ขอฉีดคอยแป๊บนึงนี่ยังเพิ่มขนาดก่อน
อยู่ไหน เอาหวายไปเอาหวายไปเอานี่หวายอยู่ข้างหลัง
โอเคไหวสอง
เออเอาไปอยู่นี่ก็มีหวาย
สวัสดีน้องค่ะพี่อีกรอบจ้าเดี๋ยวตอนนี้จบแหละเดี๋ยวพี่เล่นผีให้ดูนะ พี่เล่นบงอย่าด่านะแค่ดอกเล่นไม่เก่งคนคุก จิกกี้เอากูตลอดเลย จิกกี้เขาไล่ยึดหนูแล้วนะจิกกี้ก็ตบมันไปเลยสิคะ
หืม
ตบไปเลย
มีคนสวดอยู่เหรอน่ะโอเคพี่ไปสวด
อยู่ ยูริ
ต้าหลุดแล้วบอกนะ
เกไล่หนูยาวๆนะจิกกี้นะ
โอเคโอเค
เออจิกกี้สวยเลย จิกกี้สวย ขอสักทีอีสัตว์
อย่าเพิ่งบวกประตูยังไม่เกิดเลยรอให้ประตูเกิดก่อน มุดได้ไหมน่ะ
กูยอมแน่ทั้งชีวิตอีสัตว์เอาสิ
มุดได้ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคมันมีสายสิญจน์อยู่
อาอยู่ที่อาอยู่ที่
เดี๋ยวพี่ล่อสายสิญจน์ให้โล่มันหมดก่อน เข้ามาสิว้าย มาตาออกมาตาออกมา
เข้ามาตะกี้หนู
ตาพี่มียันพี่มียัน
ตะกี้แตะ
เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
โอเคแต่จื้อตะกี้เอามาคำสั่งไปนะหนูจะออกแล้วนะ
มัน กดโล่เป็นด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นจริงคนเนี้ย
อุ้ยเกือบขีด ผีอยู่โต๊ะผีจะรอทุบตู้
ไอ้เหี้ยกูออกกันได้วะ
แล้วประตูอยู่ไหนอ่ะ
จิกกี้แล้วจิกกี้อยู่ไหนเนี่ย
จะไปประตูแล้ว
จิก กี้เขาตู้มา เออจิกกี้ออกได้ปะ นะคะเออเจ๊กี้จะตายแล้วเนี่ย
ขอยาหน่อยเถอะ มีประคำสามอยู่ในมือแต่ทำอะไรไม่ได้
ประจำมาสัน
อุ๊ย ไม่ได้เจอยาเลยฉันไม่เจอหาไม่เจอ
ค่ะ อีตอนไหนวะอีดอก
อียูรินี่มันประตูกูนะอีควะ อียูริ
สวัสดีครับพี่โยจระเข้จ้า
นั่นมันประตูกูอีห่าเอ้ย
ค่ะ ฝากน้องโมส่งกำลังใจให้ด้วยนะแจ็คกี้สู้ แจ็คกี้สู้ สู้มันอ้าว มุดท่อมุดท่อแจ็คกี้มุดท่อนี้ดิ สู้
มันมีโล่ดำ
มุดท่อข้ามไม่ถึงอย่าเพิ่งเออ ไปหนูว่ารอดหนูว่ารอดแกเออดอกไปแล้วแม่เร็ว
อื
โอ้ยค่ะสวัสดีแม่ออก
ด อืดโอ้ว้า
เลิศ บอกเลยเยี่ย แม่
จนนาทีสุดท้ายเหลือ3นาทีสุดท้ายพิธีติด
เออเฮีย
ไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
แจ็คกี้จะไปที่ใช่ไหมทำงานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออแล้วก็ยิ้มกับผัวด้วยนะคะสามรอบสามรอบต่อวันนั่นนะเออ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆเหมือนเดิมนะ ใช่
เฮียนะ โอ้ยอีอโลนแตดนี่เล่นเก่งนะคะ
น้องน้องเก่งนะ
จะตายห่าแล้วเนี่ย
แต่เขาแพ้ทางตัวแฟลต
เออเล่นเก่ง อืม